สำหรับการทำความสะอาดปุ่มบริเวณคอนโซล ให้เราทำการล็อกหน้าจอและปุ่มก่อน โดยกดที่ปุ่ม Utility และกดตรงคำว่า Touch Lock หน้าจอจะทำการล็อกและปุ่มจะทำการล็อก สามารถหาผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดทำความสะอาดได้ สำหรับการทำความสะอาดหัวตรวจ ให้หาผ้าชุบน้ำหมาด เช็ดทำความสะอาดบริเวณหัวตรวจ จากนั้นให้หาผ้าแห้ง เช็ดอีกรอบหนึ่ง